สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าวพีซไอทางช่องเปิดโลกพีซไอ90ครับ g r a b f ู o ผู้นำด้านแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่นำโดยนางสาวจันสุดาธานานิตยะอุดมผู้มในการอาวุโสฝ่ายการพาณิชย์และการตลาดฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่10ของ Grab ประเทศไทยจัดงานฉลองสุดยิ่งใหญ่ภายใต้แคมเปญ Grab Teniversary เพื่อส่งต่อความสุขแทนคำขอบคุณให้กับผู้ใช้บริการในคอนเซปต์ Grab Possible Land ดินแดนของ Grab ที่อะไรก็เป็นไปได้คนทับดาราและศิลปินขวัญใจัยรุ่นพีพีพกรตไบช์นรพัฒน์ฟิล์มธนพัฒน์และแจมรัชตะ และวงบอยแบนด์น้องใหม่ฟ็อกซี่มาร่วมสร้างสีสันและความสนุกแบบจัดเต็มพร้อมมอบเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับสมาชิกแกร์บอันลิมิเต็ดกับส่วนลดการใช้บริการแกร์บมูลค่ารวมกว่า100ล้านบาทนีแกร์บไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ก็วันนี้ทางแกร์บนะครับก็ครบรอบ10ปีด้วยแล้วก็มาแจกส่วนลดโค้ดโบนัสกว่า100ล้านบาทไฮไลท์ของงานในวันนี้เป็นอยงไรบ้างคะก็จะแบกว่าวันนี้น้องวิทีก็จะรับบทเป็นแฟน มาแบบว่าค่าปีศาจนครับผมเป็นเพื่อเอาชนะเอาส่วนลงไปให้ทุกุกคนครับแล้วก็มีการแจกแกรฟโบนัสเทนจีโบนัสของทางแกรมนะครับมากสูงสุดถึง100ล้านบาทน,นะครับส่งอยู่เป็นต้น,นส่งฟรีทุกที่เลยครับที่จริงอยากให้ทุกคนมาใช้แกรฟกันนะครับผมเพราะว่านอกจากตัวแกรฟฟู้ดแกรฟลิมิตแล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างมากในแกรฟนะครับผมอยากลองให้ทุกคนมาใช้กันดูบอกเลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆแน่นอนครับก็10ปีแล้วนะครับสำหรับแกรฟนะครับผมตัวพี่เองที่ใช้มาตั้งแต่แบบว่า ปีแรกๆเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกมากก็ขอให้แก a b อยู่ผู้เมืองไทยไป็ระยาๆนะครับผมแล้วก็ใกล้มีใหม่แล้วด้วยก็อวยพรให้ทีมงาน Grab แกรลบใ่ลายการพาผมมผูมสุดม,มากครับความรู้สึกที่มาร่วมงานกับแกร็บในวันนี้ ก็รู้สึกยินดีกับแก๊ปนะครับ10ปีนี้ไม่ใช่เวลาที่น้อยเลยและเป็น10ปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แลวก็มั่นคงมากๆเพราะว่าเราก็เชื่อว่าหลายๆคนใช้บริการของแก๊ปในที่ประเทศแก๊ปอยู่แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ส0แล้วเนาะเราก็เชื่อว่าแก๊ปคงไม่หยุดพัฒนาแค่นี้แน่นอนเราก็เชื่อว่าแก๊ปจะพัฒนาบริการดีๆให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนานก็ส่งความสุขให้คนไทยส่งอาหารอร่อยๆให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอไว้พร้ให้แก๊บนะครับ ดีเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีกอย่างี้เรื่อยๆครับให้มีปีที่11 1เ1็1สไปนถึงี 4, ปีเลยครับแล้วอย่างที่ไม้ <ๆ S 1> บอกไปนะครับเราก็รู้สึกว่าก r a อยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วตอนนี้ก็ปีที่10แล้วแล้วพวกเราก็เชื่อว่า Grab เองก็จะอยู่บริการดีๆให้กับคนไทยแบบนี้ไ,ไปอีกปีที่11 12 13 14จนอาจจะถึงตอนเราแก่เราก็ได้ครับผมก็อยู่คู่เราไปจนแก่แล้วแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานจะต่อไปอีกนะครับอยู่กันยาวๆเลยนะ